ภารกิจ เค เก้า นะครับ ภารกิจชีวิตนะครับค้นหาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับผม นี่ครับน้องๆสุนัข เค เก้า นะครับ เค ไนน์ นะครับที่เป็นที่เป็นหน่วยกู้ชีพนะครับที่ไปช่วยตึกสตงก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมนะฮะ
ให้ให้มาอุดหนุนสินค้า
นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Impact นะครับสมัชชาสุภาพแห่งชาตินะครับ อยู่ตรงโรงแรมอะไรนะโนโวเทลนะครับ Impact เมืองทองธานีนะฮะ
เขาเขาเก่งนะ
เขาเก่งครับนี่เขากำลังฝึกนะฮะฝึกนะฮะ
เด็กเขาช่วยชีวิต
เนี่ยช่วยชีวิตนะครับ
มนุษย์เยอะ
มนุษย์นะฮะ
อืม
แม่คิดยังไงครับกับภารกิจช่วยชีวิต เค เก้า
เป็นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
อืม
เขาเขาเขาเป็นน้องน้องหมานะคะเป็นเป็นสุนัขที่ช่วยตอนตอนที่ตึกถล่มใช่ไหม
อ่า ใช่ตึกถล่ม
นั่นน่ะ
ที่ตึกสตงถล่มนะฮะเขาเค
อ่าใช่ใช่
เก้า เข้าเข้าไปช่วยนะฮะ
อ่า
แต่เขาเขาคือองค์กรเอกชนนะครับอ่า
อ่า
สุนัขกู้ชีพแห่งกู้ภัยแห่งชาตินะครับนะฮะ
ใช่ใช่
เขาต้องอบรมนะครับมีใบประกอบนะฮะใบประกอบวิชาชีพของเขา
อืม ใช่
นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะเป็นได้นะครับผม
อืมอืม
ที่เราสัมอ่าที่เราสอบถามเจ้าหน้าที่มานะฮะ
อืม
ที่เป็นองค์กรเอกชนนะฮะที่ที่เขาก่อมาแล้วก็จะมี
อืมอืม อืม
gift shop นะสินค้า gift shop ก็คือได้สนับสนุนกิจการของน้องๆ
อ่าอ่า
เค เก้า นะครับอ่านี่ครับโลโก้ที่เราเห็นนั่นนี้ครับท่านสามารถไปติดตามในเพจของเขาได้เลยนะครับวันนี้เราก็มาชมกิจกรรมของน้องๆ
อืมอืม
เค เก้า นะครับ เออสุนัขจะมีหลายประเภทประเภทของทหารประเภทของตำรวจประเภทของกู้ชีพอันนี้คือประเภทของผู้ได้ว่าคุณหมอนะฮะเป็นหมาสุนัขคุณหมอนะฮะเออครับ
อ่า
เป็นกู้ชีพนะฮะ
เพราะว่าเข้าสู่สมัชชาสุภาพแห่งชาติครั้งที่
ใช่ สุภาพแห่งชาติวันนี้เราเราไม่ได้พามาดูหน่วยรบนะฮะแต่เรามาพามาดู
อ่า
สุนัขที่เป็นหน่วยกู้ภัยนะฮะกู้ชีพนะฮะความน่ารัก
ก็ความน่า ความน่ารักที่ช่วยชีวิตมนุษย์
ใช่ครับ
อืม
เขาเขาเขาดมกลิ่นเราเนี่ยเขารู้เลยครับว่าเป็นนักข่าวเขาก็รู้ว่าเป็นนักข่าวนะครับโอเคครับผม
ไซบีเรียน
น้องๆมีการสอบด้วยนะคะ สอบของน้องๆนี่ก็แบบมีค่าใช้จ่ายด้วยแล้วก็